ที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่
เมื่อครบกำหนดระยะเวลายางพาราเสื่อมสภาพ ซึ่งปกติจะมีอายุประมาณ สาม ปี จะต้องเปลี่ยนแผ่นยางธรรมชาติ และหลักนำทางยางธรรมชาติใหม่ทำให้มีการนำน้ำยางจากเกษตรกรชาวสวนยางมาผลิตหมุนเวียนในทุกๆปี ผลิตภัณฑ์จากยางพาราเมื่อเสื่อมสภาพจะนำไปเผาทิ้งเช่น
สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ล้านบาท พืชเศรษฐกิจที่
ขอขอบพระคุณนะครับคุณวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลที่กล่าวต้อนหรือวาเรศอธิบดีกรมทางหลวงชนบท
นายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าเปิดโครงการนำร่องการนำยางพารามาใช้ เพื่อปรับปรุงเพิ่มความปลอดภัยทางถนน
เป็นเรื่องของการที่จะเพิ่มมูลค่า ให้กับราคายางพาราของพี่น้อง กับพนักท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยไป เเริ่มเปิดโครงการครั้งแรกที่จังหวัดจันทบุรีนะครับตามที่พวกเราดูเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนที่แล้วนะครับก็คือเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ตามงานติดตามผลที่พวกเราทุกคนได้ ทำโครงการต่างๆเพื่อมอบหมายให้กับเพื่อเพื่อมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
และเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีถ่ายภาพ
ติดแค่ครึ่งนึงอ่ะ